ไปดูการจัดงานศพกันหน่อยนะคะ งานศพของคุณยายวัย แปดสิบห้า ปี งานนี้เนี่ยเขาติดป้ายเลยนะคะ บอกว่างดรับซอง คือถ้าเกิดปกติเราไปงานศพเราก็จะใส่ซองช่วยไปใช่ไหมคะ
อืม ใส่เป็นมารยาทไปนะครับ
ห้าร้อยพันหนึ่งนะคะ แต่ที่นี่เขาบอกงดรับซอง งดรับไม่พอแจกเงินให้กับผู้ที่มาร่วมงานด้วยคนละ
โอ้โฮ
สองร้อย กับอีกหนึ่งบาทนะคะเอาไปชมภาพกันหน่อยนะคะ
อืม
เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นที่วัดหงส์ปทุมมาวาสค่ะ ตำบลบางปรอก อำเภอเมืองจังหวัดปทุมธานีที่เห็นเนี่ยเป็นงานศพนะคะ งานศพของคุณยายบุญช่วยค้าค้าขาย หรือคุณยายติ๋มค่ะ อายุ แปดสิบห้า ปี คุณยายติ๋มเนี่ยเสียชีวิตด้วยโรคชรานะคะ แล้วก็มีโรคประจำตัว ก่อนที่คุณยายจะเสียชีวิตก็บอกลูกหลานว่า เออเนี่ยเป็นเจตจำนงของคุณยายนะ ถ้าเกิดว่าวันไหนที่คุณยายไม่อยู่แล้ว
อืม
อย่าไปรับซอง อย่าไปรับซองของคนที่มา มาช่วยงาน แต่ว่าควรจะช่วยเหลือเขา นี่แหละก็เป็นที่มาว่าญาติๆเขาก็มานั่งแพ็คซองกันเห็นไหมคะซองหนึ่งก็ใสๆ เห็นเลยนะว่ามีแบงค์ร้อยสองใบ แล้วก็มีเหรียญบาทอีกหนึ่งเหรียญ
อืม
เนี่ยแหละเป็นของชำร่วยที่เขาแจกให้กับคนในงานนะคะ นอกจากเงินแล้วเขาก็ยังมีสเปรย์ สเปรย์พ่นมือ แล้วก็เจลแอลกอฮอล์แจกให้กับผู้ที่มาร่วมงานด้วย โอ้โห ก็สร้างความฮือฮานะ ไม่เคยเจออะ เพราะว่าปกติแล้วไปงานเขาก็รับซองกันตลอดนะคะ
เออ
บางบางงานไม่รับซองแต่ก็ไม่ได้แจกเงินอ่าแต่งานนี้แจกเงินด้วย
ครับ ใช่ครับ
นี่คนที่ขึ้นไปวางดอกไม้จันทร์ลงมาเขาก็แจกเป็นเจลแอลกอฮอล์ให้นะคะ
สองร้อยเอ็ด บาทใช่ไหมที่แจกเงิน?
สองร้อย กับอีกหนึ่งบาท อ่าอยู่ในซองแล้วลูกหลานช่วยกันแพ็คเองนะคะ
อืม
ไปสอบถามนางวัฒนาจากปั่นหลานสาวของผู้ตายเนี่ยก็บอกว่าก่อนที่จะสิ้นลม คุณยายสั่งเสียกับลูกหลานไว้ค่ะว่าขอให้ทุกคนรักกัน หากคุณยายไม่อยู่แล้วขอให้ทุกคนสวมชุดขาว จะเห็นว่าญาติๆไม่มีใครใส่ชุดดำมาเลยนะ
อืม
อ่า ใส่ชุดขาวมาแจกซองด้วยนะคะ พร้อมกับไม่ให้ซื้อของชำร่วย เป็นของแจกให้ใช้เงินสดแทนโดยบอกว่าต้องแจกเงิน สองร้อยเอ็ด บาท ส่วนเหรียญบาทที่ใช้เป็นเหรียญที่คุณยายเก็บมาตั้งแต่สาวๆ อูพูดแล้วขนลุกนะ
เออ
คุณยายคือเสียชีวิตแล้วยังเอ่อมอบประโยชน์เนี่ยให้กับคนที่ยังอยู่ด้วยนะคะ
อืม
นี่แหละก็เป็นคุณงามความดีเนาะบางทีเนี่ยก็อย่างที่บอกไปว่ามีเยอะ
ครับ
มีเงินเยอะ ตายไปก็เอาไปไม่ได้
อืม
สุดท้ายแล้วสิ่งที่ยังจะเหลืออยู่ก็คือคุณงามความดี
ใช่แล้วครับ
ที่จะทำให้ลูกหลานหรือว่าคนทั่วไปเขาพูดถึงกันนะคะ นี่คุณยายก็เป็นที่รักของทุกคนค่ะ แล้วก็ก่อนจะเผาเนี่ยคุณยายสั่งเสียว่าให้หลานร้องเพลงสยามเมืองยิ้มของคุณพุ่มพวงดวงจันทร์ด้วย
อืม
คุณยายน่าจะชอบเพลงนี้นะคะ มีเสียงบางช่วงบางตอนไปฟังกันหน่อยว่าเพราะหรือเปล่านะคะ
เกิดเป็นไทย นี่เป็นชาติไทย และมีน้ำใจล้นปริ่ม ทั่วโลกกล่าวขานขนานนาม ให้ว่าสยามเมืองยิ้ม เราควรกระยิม ถึงความดีงาม คนยิ่งใจซื่อได้ชื่ ว่าไทย ร้อนมาจากไหน ชาติไทยไม่เคยห่วงห้าม
นี่คุณยายก็สั่งเสียไว้สงสัยหลานคนนี้จะเป็นคนที่ร้องเพลงเพราะนะคะลูกคอมาเต็มมาก
อืม เออ ใช่แล้วครับ
คือเนื้อเพลงของสยามเมืองยิ้มเนี่ยเป็นเพลงที่พูดถึงความมีน้ำใจ
ครับ
อ่ะไม่ว่าใครจะเข้ามาแขกฝรั่งมังค่าคนไทยก็จะมีรอยยิ้มให้เสมอแล้วก็พูดถึงความมีน้ำใจให้กับเพื่อนร่วมชาติของตัวเองด้วยนะคะ
อืม ครับ
มีอะไรก็หยิบยื่นให้กันและกันเนี่ยคุณยายก็น่าจะเป็นคนที่ทำบุญมานานเนาะ
แล้วก็เชื่อว่าน่าจะเป็นที่รักของญาติพี่น้องลูก ๆ หลาน ๆ แล้วก็คนที่รู้จักกับคุณยายนะครับ
ใช่ค่ะ
นี่มาร่วมงานกันคับคั่งเลย แต่ว่า
อ่า
ในจังหวัดปทุมธานีจริง ๆ ก็อยู่ในพื้นที่เสี่ยงเหมือนกันนะ
ค่ะ
เออ มารวมตัวแบบนี้อาจจะต้องระวังสักหน่อยนะครับ
ค่ะก็ใครจะจัดงานอะไรก็อย่าลืมติดต่อไปทางส่วนราชการด้วยนะคะขออนุญาตจัดงานให้ถูกต้องนะคะ
ครับ